ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของเอสโคล่าสวัสดีครับ ผมวินหวังแล้วนะครับ และนี่คือ Podcast มีเป็นล้านเลยหรอพี่! Podcast ที่ทำให้คุณพร้อมที่จะจับเงินล้านมากขึ้นด้วยความรู้จากการลงทุนนะครับ ใน Podcast ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ต่อยอดมาจากตอนกำเนิดเอสโคล่านะฮะในตอนนั้นเนี่ยผมก็เล่าเรื่องการเป็นมานะครับสงครามระหว่างตระกูลบุญสุขของไทยนะครับกับบริษัทเป๊ปซี่โดยการครอบครองหุ้นเสริมสุขนั่นเองนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นไงก็ไปติดตามกันในตอนนั้นได้นะครับทีนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดการต่อยอดขึ้นครับว่าเพราะว่าแบรนด์เอสโคล่าที่มันเกิดขึ้นใหม่เนี่ยผมเรียกได้ว่าเขาทำการตลาดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับจากช่องทางที่เป็นข้อได้เปรียบของบริษัทเสริมสุขอยู่แล้วเนี่ยทำให้เอสโคล่าเนี่ยมันตีตลาดมาครับแข่งกับโค้กแล้วก็เป๊ปซี่เจ้าเก่าจนทำให้กิน market share ได้ในส่วนหนึ่งเลยนะฮะทีนี้เนี่ยมันก็เลยน่าสนใจครับว่า ถ้าเกิดเราสามารถลงทุนในบริษัทเสริมสุขที่ผลิตเอสโคล่าได้เนี่ยเราก็ย่อมจะสามารถเติบโตไปกับการเติบโตของบริษัทได้นะครับถ้าบริษัทเขาได้กำไรเอสโคล่าขายดีเนี่ยเราก็จะได้กำไรมากขึ้นตามไปด้วยนะครับทีนี้ครับเรื่องที่น่าสนใจก็คือเจ้าหุ้นเสริมสุขเนี่ยมันมีอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับเราสามารถจะไปซื้อได้แล้วก็เป็นเจ้าของมันได้นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะรับปันผลจากมันด้วยทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับว่าเจ้าบริษัทเสริมสุขเนี่ยมันดีจริงไหมมันประกอบธุรกิจเป็นยังไงแล้วก็มีสินค้าอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ Subscribe นะฮะอัลกอริทึมเนี่ยจะได้ generate คลิปดีๆให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับฝากเป็นกำลังใจกับนักทำ Podcast ตัวน้อยๆคนนี้ด้วยฮะหากใครไลค์ใครแชร์ใคร sub นะครับก็ให้ทำธุรกิจอะไรก็เจริญรุ่งเรืองมีแต่กำไรกำไรกำไรนะครับสาธุ ทีนี้นะครับเรามาดูกันตัวที่หุ้นเสริมสุขนะครับผมต้องบอกก่อนว่า ข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาเสนอในคลิปนี้นะฮะก็จะมาจาก Opportunity Day ตอนปี 2566 ประกอบกับรายงานประจำปี 2566 นั่นเองนะครับผมแล้วก็บทสัมภาษณ์จากผู้บริหารตามสื่อต่างๆนะครับ Product Line ของหุ้นเสริมสุขนะครับส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าเขานะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มทั่วไปตามที่เราเห็นตามในรูปนี้เลยนะฮะก็หลักๆเนี่ยเขาจะเป็นโรงงานครับโรงงานผลิตน้ำหวานแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆแล้วก็รวมถึงช่องทางการจำหน่ายต่างๆด้วยนะครับก็จะเป็นธุรกิจหลักของเสริมสุขนะครับผม ทีนี้เนี่ยคำจำกัดความของเสริมสุขนะครับเขาให้จำกัดความตัวเองไว้ว่าเสริมสุขเนี่ยเป็นบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มน้ำอัดลมเอสและซาซีน้ำดื่มคริสตัลชาเขียวโออิชิเครื่องดื่มอารมณ์เพื่อสุขภาพ 100 plus เครื่องดื่มสมุนไพรจับใจน้ำโซดาร็อกเมลเทนเครื่องดื่มบำรุงกำลังแรงเจอร์เครื่องดื่มกระแล Power Plus และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ V Boost นะฮะเอาง่ายๆก็คือเขาเน้นตรงเครื่องดื่มนี่แหละฮะซึ่งจะเป็นสินค้าหลักเลยแปลว่าอุตสาหกรรมของทางเครื่องดื่มเนี่ยไม่ว่าจะเติบโตหรือว่าลดลงหรือมีปัญหาอะไรกับอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะส่งผลกระทบเขาโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าเขาเจาะจงแค่สินค้าชิ้นนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็คือ Product Line ของเสริมสุขนะครับอันนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยเขาก็จะมีอันนี้ครับเป็นน้ำดื่มคริสตัลนะครับแล้วก็เครื่องดื่มเอสแล้วก็ชาเขียวโออิชินะฮะซึ่งตรงเนี้ยไอตัวโออิชิเนี่ยเสริมสุขเขารับจำหน่ายให้กับยี่ห้อนี้ให้กับบริษัทโออิชิเนี่ยมาตั้งแต่นมนานแล้วนะฮะแล้วก็ช่วงไม่นานมานี้ก็มีการเปิดไลน์สินค้าเพิ่มจากโออิชิก็คือจับใจนะฮะก็จาก2ตัวเนี้ยโออิชิกับจับใจก็น่าจะเห็นอยู่ครับว่าเขาค่อนข้างจะแข่งกับสินค้าตัวไหนจากบริษัทคู่แข่งนะฮะ ส่วนอย่างอื่นก็จะมี 100 Plus Ranger แล้วก็ Soda Rock Mountain ครับซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยไอ Soda Rock Mountain เนี่ยผมเห็นโฆษณาในสื่อออนไลน์บ่อยมากเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นการตลาดที่สำคัญอย่างหนึ่งของเขานะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับผมอยากให้มาเน้นตรงนี้เลยครับว่ารายได้ส่วนแบ่งเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างนะครับสังเกตตรงบรรทัดด้านล่างนะฮะก็คือรายได้จากการดำเนินงานรวมเนี่ยจะเป็นรายได้จากเครื่องดื่มประเภทอัดลม 36% แล้วก็รายได้จากการขายเครื่องดื่มประเภทไม่อัดลม 63% นะครับเอาคร่าวๆก็คือประมาณ 65 ต่อ 35 นะฮะแปลว่ารายได้หลักส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากเครื่องดื่มน้ำอัดลมครับก็คือไม่ได้มาจากเอสนั่นเองแต่เป็นรายได้ส่วนที่เหลือครับก็คือคริสตัลแรงเจอร์หรือว่าโออิชิก็ตาม ยอดขายรวมเนี่ยจะมากกว่า S นะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องห้ามลืมนะครับ ส่วนตรงนี้ครับก็อยากจะมาเสริมว่ารายได้ส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกครับเป็นทั้งหมดเลยเนี่ยมาจากในประเทศครับเพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยยังไม่มีการส่งออกต่างประเทศเลยนะครับขายแค่ในประเทศไทยอย่างเดียวเลยกับทุกรายผลิตสินค้านะครับผม อันนี้ก็เป็น 4 แบรนด์หลักนะฮะที่เขาเรียกได้ว่ามา present ว่าต้องการจะทำการตลาดนะครับก็มี S Crystal Oishi แล้วก็ Ranger ครับทีนี้มาดูตรงที่ตัว S ก่อนนะฮะ S เนี่ยเขาก็บอกว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้พัฒนาคอนเซปต์แล้วก็ปรับปรุงแบรนด์ปรับปรุง packaging ใหม่ให้มีความตอบโจทย์วัยรุ่นมากขึ้นโดยเฉพาะวัยรุ่น Gen Z นะครับก็มีการออกแคมเปญนะครับสนับสนุน passion ของคนรุ่นใหม่ให้มีความกล้าในการแสดงออกถึงความ awesome ในแบบของตัวเองนะครับ แล้วก็รวมถึงการออกรสชาติใหม่ๆด้วยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเขามีการใช้สมุนไพรประเภทพวก cinnamon อะไรพวกนี้ครับมาแต่งเติมรสชาตินะครับให้หลากหลายมากขึ้นแล้วก็มีความเป็น Asian มากขึ้นตามเทรนด์นะฮะแล้วก็เน้นในเรื่องของการดีต่อสุขภาพน้ำตาลน้อยลงรสชาติอร่อยกว่าเดิมด้วยส่วนผสมของ Asian spice นะครับก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของบริษัทนะครับ ผมว่ามันก็ตามเทรนด์ Asian เลยนะเพราะผมว่ารู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเทรนด์ Asian มันค่อนข้างกำลังมาครับแบบแบรนด์จีนแบรนด์ไต้หวันนั่นแบรนด์ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะ global มากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากแบ็คพิงค์ด้วยแหละ อันนี้แบบมันเกี่ยวควบรวมๆนะครับ ก็เป็นกระแสหลักของโลก ที่นี่ครับเขาก็มีการนำพรีเซนเตอร์มาในการโปรโมทสินค้านะครับที่ดังๆจริงๆอ่ะก็คือโบกี้ไลออนที่ค่อนข้าง mass นะฮะนอกจากนี้ก็จะมีวงวัยรุ่นวงเน็ตไอดอลนะครับมาเสริมเพิ่มเติมเพื่อเจาะกลุ่มลูกค้า Gen Z นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกครับมีการปรับ look ใหม่ปรับแบรนด์ใหม่นะครับเพื่อตอบโจทย์คน Gen Z ด้วยดีไซน์มินิมอลนะครับแล้วก็โลโก้ดีไซน์แบบใหม่ให้สื่อแสดงออกถึงพลังแล้วก็ passion ตามคอนเซปต์ที่เขาบอกมานะครับ และจากนี้นะครับก็มีรสใหม่ๆออกมาด้วยนะครับซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยเขาเหมือนจะค่อนข้างโปรโมทรสสีม่วงครับก็คือรสองุ่นซึ่งก็จะเห็นรสเนี้ยในอีกแบรนด์หนึ่งด้วยใน product line ของเขานะครับซึ่งก็เดี๋ยวนำเสนอกันต่อไปแล้วกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้ S เนี่ยมีรสชาติแล้วก็ขนาดต่างๆที่ค่อนข้างจะเยอะประมาณนี้เลยนะฮะผมว่าเนี่ยเขาตั้งใจทำแบรนด์ S มาชนตรงๆเลยครับกับโค้กเป๊ปซี่มิรินดาแฟนต้าเนี่ยก็เป็นแบรนด์ S รวมไปหมดเลยทั้งน้ำดำแล้วก็น้ำผลไม้แล้วก็มีขนาดขวดหลากหลายแบบด้วยทั้งนี้ก็น่าจะมาจากช่องทางการจำหน่ายเดิมของเขาด้วยครับที่ได้ครอบคลุมหลาย channel ในไทยนะครับทั้งร้านตามสั่งร้านอาหารภัตตาคารแล้วก็ตู้แช่ตามร้านชำต่างๆรวมถึง Modern Trade ด้วยทำให้มีค่อนข้างหลากหลายขนาดและเขาก็โปรโมทรสเพิ่มหลายรสนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับผมทำให้มี product line ค่อนข้างเยอะนั่นเอง และนี่ครับก็เป็นส่วนของทางโปรโมทครับอย่างที่เขาบอกครับแล้วก็ที่ผมเล่าด้วยว่าแบรนด์ S เนี่ยพยายามจะครอบคลุมให้ครบทั้งทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทาง Modern Trade ทางร้านอาหารต่างๆร้านตามสั่งภัตตาคารตู้แช่ร้านชำในซูเปอร์มาร์เก็ตก็พยายามจะไปให้ได้นะครับเรียกว่าเจาะกลุ่มครอบคลุมตลาด mass เลยนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นกลยุทธ์เดิมของเสริมสุขตั้งแต่ยุคที่ทำกับ Pepsi ด้วยแหละฮะเพียงแค่มาเปลี่ยนเป็นแบรนด์ S นั่นเองทำให้แบรนด์ S เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบจากช่องทางต่างๆที่เขามีแต่เดิมครับแค่เปลี่ยนเป็นแบรนด์ของตัวเองทำให้มันเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้แบรนด์ S เนี่ยตีตลาดขึ้นมาได้เป็นอันดับ3ในไทยนะครับ จากนั้นมาดูตรงคริสตัลบ้างนะฮะไอตัวคริสตัลเนี่ยทางเสริมสุขเขาเคลมบอกว่าเป็นอันดับ1ใน Market Share ของตัวน้ำดื่มครับซึ่งตรงเนี้ยผมไม่ได้เจาะข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าจริงหรือเปล่าแต่ว่าจากเท่าที่ดูแล้วก็เท่าที่สำรวจมาจากบริษัทอื่นๆหรือหุ้นอื่นๆในตลาดนะครับก็คิดว่าแบรนด์คริสตัลของเขาเนี่ยก็น่าจะติดอันดับ top เหมือนกันแหละฮะซึ่งก็มีสิทธิ์จะเป็นไปได้นะครับในส่วนที่ช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีการนำพรีเซนเตอร์มาก็คือน้องนายนั่นเองเพื่อเป็นการโปรโมทแบรนด์แล้วก็สร้างการรับรู้แบรนด์นะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับ งาน APEC 2022 นะครับโดยเป็นผู้สนับสนุนเป็นต้นนะครับเพื่อเพิ่มการรับรู้แบรนด์ต่อผู้คนทั่วไปนั่นเองนะครับผม ต่อจากนี้มาส่วน Ranger นะฮะ Ranger เนี่ยเอาจริงๆอ่ะผมว่าไม่ได้เป็นผู้นำตลาดนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ครับว่าเจ้าตลาดก็มีอยู่อย่างเช่น M150 หรือว่าคาราบาวแดงนะฮะส่วนตัว Ranger ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ผู้ตามอยู่นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามโปรโมทผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็ผ่านทางชุมชนพยายามเข้าถึงภูมิชุมชนให้มากขึ้นเพื่อสร้างการตลาดเพิ่มยอดขายแล้วก็เพิ่มการรับรู้แบรนด์นะครับอันนี้ก็ยังต้องเป็นสิ่งที่เขาก็ต้องตามต่อไปนะครับผมแต่ที่เขามานำเสนอเนี่ยก็คือต้องการจะบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้หยุดนิ่งนะถึงแบรนด์มันจะเป็นผู้ตามอยู่เนี่ยแต่เขาก็พยายามจะโปรโมทให้มีส่วน Market Share มากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับมาดูที่แบรนด์โออิชิฮะต้องบอกก่อนว่าแบรนด์โออิชิเนี่ยเขาไม่ได้ผลิตเองนะครับแต่ว่าเขาทำหน้าที่รับเป็นผู้นำสินค้าไปจัดจำหน่ายตามช่องทางต่างๆจากทางโออิชิอีกทีหนึ่งนะฮะในส่วนล่าสุดนะครับเขาก็บอกว่ามีการ collab นะครับกับการ์ตูนอนิเมะชื่อดังก็คือ One Piece นั่นเองเพื่อเสริมสร้างการรับรู้แบรนด์แล้วก็ดึงดูดกลุ่ม Gen Z อย่างที่เขาบอกคอนเซปต์ตั้งแต่ต้นเนี่ยให้มาสนใจนะครับซึ่งจากรายงานล่าสุดนะครับปี 2566 เนี่ยเขาบอกว่าเขาออกรสชาติใหม่ก็คือรสชาติโกมุโกมุก็น่าจะเป็นตัวองุ่นเคียวโฮนี่แหละฮะหรือว่าตัวรสชาติอื่นๆอีก3รสที่เพิ่มขึ้นมา เพื่อให้สอดคล้องกับคอนเซปต์ของการ์ตูนอนิเมะก็อย่างที่เรารู้ครับว่าวันพีซมันก็มีผลโกมุโกมุใช่ไหมฮะ ทางเสริมสุขแล้วก็โออิชิเนี่ยก็จับ target อันเนี้ยครับมาเป็นส่วน present แบรนด์ present เครื่องดื่มให้ดูน่าซื้อน่าลองน่าทานนะครับผมก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่เราก็เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรฮะก็แบบนี้ครับเอาการ์ตูนมาขึ้นฉลากอะไรเงี้ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ดีครับแต่ว่านี่แหละมันเจ๋งตรงที่มันเป็นวันพีซเนี่ยฮะผมก็ ไม่แน่ใจว่าอันนี้น่าจะเป็นเครื่องดื่มแรกเครื่องดื่มสินค้าแรกป่ะนะที่มีวันพีซมาแปะเนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้เพิ่มเติมอะไรก็บอกผมหน่อยนะครับในเรื่องนี้ นะครับโดยสรุปก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้ฮะกับการอัปเดตธุรกิจนะฮะจากส่วนตรงนี้นะครับผมจะมาเข้าเรื่องของงบการเงินบ้างแล้วว่าผลประกอบการจริงๆของเสริมสุขเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับจากที่ present มาเนี่ยมันส่งผลให้บริษัทเนี่ยมียอดขายมีกำไรเพิ่มขึ้นไหมแล้วก็ต้องมาดูความจริงผ่านทางตัวเลขในงบการเงินนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับไม่ต้องตกใจกับตารางนะครับเพราะว่าผมจะยกตัวเลขแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นแล้วก็อธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับลองดูตารางแรกกันก่อนนะครับเช่นเคยนะครับผมอยากให้ดูตรง3บรรทัดแรกนะฮะกับงบปี 2566 ช่วง 9 เดือนแรกนะครับจะเห็นว่าสินทรัพย์รวมของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 14,000 ล้านนะครับโดยมีหนี้สิน 4,500 ล้านแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้น 9,500 ล้านครับจะเห็นว่าหนี้เนี่ย 4,500 แต่ว่าส่วนของทุนเนี่ย 9,500 แปลว่าหนี้เนี่ยค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าหนี้เนี่ยยังมีไม่ถึงครึ่งของทุนเลยแบบเนี้ยนับว่าปลอดภัยนะครับก็คือบริษัทเนี่ยเวลาเกิดวิกฤตอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจ๊งยากเพราะว่ามีหนี้น้อยนะครับต้องจ่ายดอกเบี้ยน้อยมากกว่าตัวส่วนทุนเองก็ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับทีนี้นะครับมาดูส่วนบรรทัดของรายได้แล้วก็กำไรนะครับจะเห็นได้ว่าตัวรายได้เนี่ยจากปี 62 มานะครับ 11,000 มาเป็น 10,000 มาเป็น 9,700 แล้วก็มาเป็น 11,000 ล่าสุดอยู่ที่ 12,000 นะครับถึงแม้ว่าตัวปีล่าสุดเนี่ยรายได้มันจะเยอะกว่าปีอื่นๆแล้วก็เห็นการเติบโตอย่างชัดเจนนะฮะแต่ว่าจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยผมว่ารายได้เขาค่อนข้างคงที่นะครับ ซึ่งข้อสันนิษฐานเนี่ยก็น่าจะมาจากเพราะว่าเขาทำการตลาดแค่ในไทยครับแล้วก็คนในไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดเพิ่มครับแล้วก็ค่อยๆจะสูงอายุไปเรื่อยๆแล้วก็ product หลักของเขาเนี่ยค่อนข้างจะไม่ใช่กลุ่มของผู้สูงอายุครับก็มีทั้งน้ำอัดลมน้ำหวานเครื่องดื่มชูกำลังใช่ไหมครับจะมีที่สามารถจะตอบโจทย์ผู้สูงอายุก็น่าจะเป็นน้ำดื่มคริสตัลแต่คิดว่ารายได้ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเจาะกับกลุ่มผู้ใช้แรงงานวัยทำงานแล้วก็วัยรุ่นครับทำให้รายได้ของเขาเนี่ยไม่ค่อยโตเท่าไหร่นั่นเองอันนี้จากข้อสันนิษฐานของผมนะครับแล้วก็บวกกับว่าสินค้าของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้นำตลาดซะส่วนใหญ่นะครับเพราะอย่างเครื่องดื่มเนี่ยก็เป็นของโค้กกับเป๊ปซี่หรือว่าถ้าเป็นชูกำลังก็มีแบรนด์อื่นอยู่แล้วตัวชาเขียวจริงๆอ่ะก็แข่งกับอิชิตันนะครับส่วนตัวน้ำดื่มที่เป็นคริสตัลเองเนี่ยผมว่าก็ไม่ใช่กินขาดเจ้าตลาดครับเพราะว่าก็ยังมีแบรนด์อื่นที่น่าสนใจรวมถึงผู้บริโภคอย่างเราๆเองเนี่ยก็สามารถกรองน้ำเองก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับทำให้สินค้าเขาเนี่ยผมว่าก็ไม่ได้ค่อยบูมไม่ได้ค่อยแบบเป็นโนหนึ่งที่ทุกคนต้องนึกถึงครับจากทั้งหมดรวมๆเนี่ยเลยทำให้รายได้เนี่ยผมว่าไม่ค่อยโต ไม่ค่อยโตแบบสวยงามเป็นขั้นบันไดนั่นเองครับ ทีนี้มาดูตรงกำไรสุทธิครับ อันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหานะ เห็นไหมว่าปี 62 มันขาดทุนหนักมากครับ ขาดทุนถึง 400 ล้านบาทเอง 400 ล้านบาทเลยนะ จากนั้นก็ผ่านมาก็ลุ่มๆดอนๆครับ มา 160 ล้าน มา 83 ล้าน แล้วก็ปี 65 เหลือ 12 ล้าน เกือบขาดทุนแล้วนะฮะ จนมาถึงปี 66 เนี่ยกำไรกลับมา 200 กว่าล้าน ซึ่งเอาจริงๆอ่ะปีล่าสุดดูเหมือนจะค่อนข้างดีครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ตัวเลขที่ผ่านมา ผมพบว่ามันค่อนข้างผันผวนครับ ก็คือผมคิดว่าถ้าเกิดปัญหาอะไรต่างๆอ่ะบริษัทก็สามารถขาดทุนได้ง่ายๆเลยทำให้ตัวกำไรเนี่ยค่อนข้างไม่เสถียรแล้วก็คาดการณ์ยากครับ จากนั้นมาดูตรง3บรรทัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งมันจะสอดคล้องกันหมดเลย ROA ROE แล้วก็อัตรากำไรสุทธินะฮะ ROA คือผลตอบแทนของจากผลตอบแทนส่วนของทรัพย์สิน แล้วก็ ROE เป็นผลตอบแทนหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น ก็คือบริษัทเนี่ยสามารถ ปันผลตอบแทนมาให้เราได้มากเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ดูจากตัวเลขสุดท้ายก็จะเห็นแล้วครับว่ามันน้อยมากๆครับ มันแบบ 2.39 2.63 แล้วก็ 1.97 ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ตัวเลขที่น้อยแบบนี้มันเป็นลักษณะของสินค้าโภคภัณฑ์ครับ ซึ่งมันแปลว่าเป็นสินค้าที่มีอยู่ทั่วไปแข่งขันกันด้วยราคาครับ ไม่ได้มีแบรนด์ที่ครองใจผู้บริโภค ผู้บริโภคจะตัดสินใจซื้อจากราคาที่ถูกกว่าเป็นหลักนะครับ ด้วยจากเหตุตรงเนี้ยก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับตัวรายได้แล้วก็กำไรครับว่ารายได้ก็ไม่ค่อยโต เพราะว่ามีการแข่งขันอย่างรุนแรงนะครับ และตัวกำไรก็ผันผวนเพราะว่ามีอัตรากำไรสุทธิน้อยเนื่องจากลักษณะของตัวสินค้านั่นเองนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยจากตัวงบตรงเนี้ยณจุดนี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่าตัวบริษัทเนี่ยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันครับกับการที่จะมาให้เติบโตต่อไปนะครับผม ทีนี้ครับ มาดูเป็นตัวตารางกันบ้างนะฮะในช่วงของตั้งแต่ปี 18 ถึงปี 23 นะครับจะเห็นว่ารายได้เนี่ยก็ลุ่มๆดอนๆครับเพิ่งจะมา ปังๆเอาตอนปี 23 ปีสุดท้ายนะครับที่ค่อนข้างจะกระฉูดแต่ถึงแม้รายได้เป็นอย่างนี้นะครับผมอยากให้ดูต่อในส่วนกำไรครับเนี่ยเห็นป่ะ <laughs> มันขาดทุนหนักมากเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าไตรมาสที่ 4 มันจะเป็นไตรมาสที่ค่อนข้างจะ drop ของเขานะครับถึงแม้ว่าอย่างเดิมเช่นเคยนะถึงแม้ว่าปี 23 มันจะกำไรชูดขึ้นมาแต่ก็นับว่าประวัติศาสตร์ของตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับลุ่มๆดอนๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับเพราะว่าจากตัวปีล่าสุดเนี่ยมันค่อนข้างทรงมาดีเลยก็ต้องมาดูครับว่ามันเป็นแค่ปัจจัยชั่วคราวเท่านั้นเศรษฐกิจอาจจะมาดีชั่วคราวคนอาจจะมาฮิตดื่มจากการทำการตลาดที่ถูกต้องของเขา หรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยถาวรของเขาโดยบริษัทอาจจะพลิกฟื้นไปในแง่มุมที่ดีแล้วก็ได้อันเนี้ยต้องไปศึกษาต่อเองนะครับผมแล้วก็อยู่ที่ความเห็นส่วนตัวของแต่ละคนด้วยนะครับ ทีนี้ครับผมอยากจะมาเสริมตรงนี้หน่อยฮะอันนี้เป็นช่องแสดงอัตราส่วนทางการเงินนะครับอันนี้ผมอยากจะให้ดูตรงตารางที่ชื่อว่าอัตรากำไรขั้นต้นครับดูแค่ปี 66 อย่างเดียวก็ได้ครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 28% นะครับซึ่งผมถือว่าค่อนข้างสูงฮะอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยก็คืออัตรากำไรที่ยังไม่ได้ผ่าน ค่าดำเนินงานค่าภาษีอะไรต่างๆนะครับแต่ทีนี้พอมาดูตรงอัตรากำไรสุทธิฮะจะเห็นว่าเหลือแค่ 1.97 เองจาก 28 เหลือ 1.97 ครับแปลว่าบริษัทเนี่ยจ่ายค่าดำเนินการค่าอะไรไปเยอะฮะค่าโปรโมทค่าต่างๆรวมถึงค่าดอกเบี้ยจากหนี้สินที่ตัวเองมีด้วยแปลว่าบริษัทเนี่ยมีรายจ่ายเกี่ยวกับค่าดำเนินการค่อนข้างเยอะฮะทำให้อัตรากำไรสุทธิมันหลงเหลืออยู่แค่นี้แปลว่าเนี่ยบริษัทก็มีภาระค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับกับการที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่ต้องนำมาพิจารณานะครับ ว่า เนี่ยอย่างที่เขาแสดงออกให้เห็นครับว่าตัวกำไรจริงๆอ่ะมันเยอะนะครับ 28% เลยแต่ว่าหักจากค่าบริการต่างๆมันเหลือไม่ถึง 2% นะครับ ก็ต้องเป็นข้อนึงที่ต้องพิจารณาหากจะลงทุนในหุ้นเสริมสุขนะครับ จากนี้ครับผมอยากจะมาโชว์ตารางตรงนี้หน่อยฮะผมอยากจะให้โฟกัสแค่ตัวบรรทัดสุดท้ายครับคืออัตราเงินปันผลจากประสบการณ์ทั่วไปแล้วก็เป็นที่รับรู้โดยทั่วไปว่าถ้าหุ้นเนี่ยหุ้นที่ไม่มีการเจริญเติบโตแล้วก็อิ่มตัวแล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมาลงทุนน่ะเขาจะมาคาดหวังเงินปันผลครับเพราะว่าหุ้นที่มันไม่เติบโตแล้วเนี่ยจะหวัง capital gain หรือเรียกว่าส่วนต่างราคาซึ่งก็คือราคาที่จะเพิ่มขึ้นไปในอนาคตตามการเติบโตของบริษัทเนี่ยถ้าบริษัทมันไม่มีตัวนี้ครับสิ่งที่บริษัทจะให้กับนักลงทุนได้ก็คือเงินปันผลที่ generate ออกมานั่นเองนะครับแต่ว่าทีนี้มาดูตัวอัตราส่วนเงินปันผลของเสริมสุขนะครับจะเห็นว่าอยู่ที่ 1.5% เท่านั้นเองซึ่งเอาจริงๆถือว่าน้อยนะครับบริษัทอื่นๆที่มีการเติบโตเนี่ยก็มีเงินปันผล 2% 3% ก็มีอยู่เยอะครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ลงทุนหุ้นที่ต้องการปันผลเนี่ย เขาจะหวังปันผลประมาณ 4% ถึง 5% ขึ้นไปครับ อย่างหุ้นธนาคารในช่วงปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 7-8% นะครับแล้วก็ส่วนของอสังหาเนี่ยก็ 7% บวกเหมือนกันซึ่งแปลว่าหุ้นตัวนี้ถ้าจะมาสนใจในเรื่องปันผลเนี่ยมันก็ไม่ดึงดูดดีครับทำให้หุ้นตัวนี้เอาจริงๆก็ไม่ได้มีข้อเด่นอะไรมากมายครับเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่เป็นผู้ตามทำให้มีโอกาสการเติบโตที่ยากลำบากแล้วก็ภาพรวมเนี่ยไม่ได้เติบโตแล้วก็รวมถึงเงินปันผลเนี่ยที่ให้ก็ไม่ได้เยอะทำให้พอมาดูจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นเสริมสุขเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่น่าสนใจสำหรับผมนะครับแต่ถ้าท่านอื่นมีความคิดเห็นอื่นเนี่ยก็สามารถนำไปพิจารณาต่อกันได้นะครับ ทีนี้สุดท้ายครับผมอยากจะมาโชว์ตัวราคาหุ้นให้เห็นนะฮะ อันนี้เนี่ยหุ้นเสริมสุขเข้าตลาดมาตั้งแต่ปี 2518 แล้วนะครับแปลว่าไอ้กราฟเนี่ยมันค่อนข้างจะกินเวลายาวนานเหมือนกันแต่ทุกคนสังเกตไหมครับว่ามันมียอดอยู่ตรงยอดหนึ่งอะเห็นปะยอดตรงนั้นอะเขาเรียกหุ้นทรงประมาณนี้ว่าหุ้นทรงเจดีย์ฮะหุ้นทรงเนี้ยจะพานักลงทุนส่วนใหญ่ไปติดดอยแล้วก็ร้องห่มร้องไห้อยู่บนดอยยอดเจดีย์อันนั้นนะฮะซึ่งผมไปแท็กมาแล้วครับไอ้ตัวยอดตรงนั้นน่ะมันจะอยู่ประมาณปีพ.ศ. 2555ครับซึ่งรู้ไหมว่าปีนั้นเกิดอะไรขึ้นไอ้ปี 2555นะครับมันคือปีที่เสริมสุขเนี่ยทำแบรนด์เอสเป็นของตัวเองนั่นเองนะครับก็คือเป็นปีที่ดำเนินเรื่องราวของไอ้ Podcast ตอนกำเนิดเอสโคล่านั่นแหละ ไอ้ story เนี้ยมันทำให้นักลงทุนมีความหวังครับว่าเฮ้ยเสริมสุขแม่งทำแบรนด์เอสเองแล้วว่าช่องทางการจำหน่ายอะไรก็มีอยู่แล้วเป๊ปซี่เนี่ยก็เด้งออกไปแล้วต้องไปขวนขวายด้วยตัวเองเอสเนี่ยน่าจะมาตีตลาดเป็นอันดับ2รองจากโค้กได้เลยนะน่าจะมาแย่งเปอร์เซ็นต์ของเป๊ปซี่ได้ทีเนี้ยนักลงทุนก็เลยแห่ซื้อครับมันก็เลยกลายเป็นยอดเจดีตอนปี 2555 อย่างที่ทุกคนบอกแหละแต่พอผลปรากฏออกมาครับปรากฏว่าไอ้ตัวเอสเนี่ยทำได้แค่ลำดับที่3ครับเพราะว่าจากที่ผมบอกจาก Podcast ที่แล้วครับตัวโค้กเนี่ยจะมีส่วนแบ่งประมาณ 50% ตามมาด้วยเป๊ปซี่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวเอสเนี่ยต่อให้เพิ่งเริ่มทำการตลาดมาได้ดีแต่ก็มี Market Share ส่วนแบ่งประมาณ 8% ประมาณ 10% ครับ ทำให้เนี่ยนักลงทุนก็ค่อนข้างจะพลาดหวังไปกับการดำเนินธุรกิจครั้งนี้เหมือนกันทำให้เกิดการเทขายออกมาครับเห็นได้ไหมครับว่ามันตกจากประมาณเกือบ300อ่ะเหลืออยู่แบบ 50-40 อ่ะ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่เราก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นกระแสแรงๆแค่ช่วงหนึ่งแค่นั้นแหละพอความจริงมันปรากฏเนี่ยเขาก็ขายคืนกันหมดครับก็แสดงความเสียใจกับผู้ที่ต้องติดดอยในช่วงเวลานั้นด้วยนะฮะแล้วก็จะเห็นว่าในราคาปัจจุบันเนี่ยมันก็ ซึมซึมทรงๆครับจากวิกฤตโควิดจากอะไรต่างๆนานาแล้วก็ยอดขายนะก็ไม่ได้เติบโตขึ้นอยู่ทรงๆนะครับแล้วก็รวมความไม่น่าสนใจทั้งหลายที่ผม present ไปตอนแรกเนี่ยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่ทั้งหมด34บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของหุ้นเสริมสุขที่ผมจะมานำเสนอนะฮะจะเห็นได้ว่า คลิปนี้ผมตั้งใจจะแสดงให้เห็นว่าเอสโคล่าเนี่ยสมมุติถ้าคุณชอบเอสโคล่านะแล้วก็สนใจอยากจะมาลงทุนเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องศึกษาก่อนนะครับจะได้เห็นความจริงว่าไอตัวบริษัทเนี่ยมันดีหรือไม่ดียังไงบางบริษัทเนี่ยสินค้าแค่บางอย่างนะครับคุณอาจจะชอบอาจจะเป็นสินค้าที่ปังจริงๆแต่ว่าสินค้านั้นน่ะถ้าเกิดมันเป็นรายได้ส่วนน้อยของบริษัทเนี่ยมันก็ส่งผลให้น้อยตามไปด้วยครับแปลว่าการที่คุณลงทุนในหุ้นนั้นจริงๆอ่ะคุณจะต้องดูครับว่าไอ้บริษัทนั้นเนี่ยมันมีสินค้าตัวไหนเป็นสินค้าหลักแล้วมันสามารถทำได้ดีไหมนะครับแล้วมันเจาะในตลาดไหนได้บ้างแล้วมันมีโอกาสจะเติบโตต่อไปหรือเปล่าอย่างตัวเสริมสุขเนี่ยพอมาเจาะจริงๆอ่ะก็พบว่ามันค่อนข้างเหนื่อยอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ตัวประวัติงบการเงินมันก็สอดคล้องกับตัวราคาหุ้นที่เป็นมาโดยตลอดนะครับทำให้ ก็มี list ในการตัดสินใจเพิ่มขึ้นครับว่าควรจะลงทุนหรือไม่ลงทุนในหุ้นตัวนี้ดีนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะฮะคิดว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้ไปมากพอสมควรนะครับถ้าชอบใจถูกใจก็อย่าลืมติดตามกับ Podcast มีเป็นล้านเลยหรือพี่ ได้ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม